บทที่สิบสาม พาหุงสหัสสมะ ภินิมมิตสาวุทันตัง คลีเมขลัง อุทิตะโฆรสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมะภิยุชฌิตะสัพพะรัตติง โฆรัมปนาลวกะมัคคะมะทัฏฐะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคัชวลัง อติมัตตภูตัง ทาวคิจักกะมะสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมภุเสกวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัคคะมะ หิหัตถะ สุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธีสังขะตะมโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัฏฐมุทลังอิวะคัพภินียา จินจายะทุฏฐวจนัง ชนะกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโลปิตมนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปะชลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะ ทะมาบยัน ทะมาปยันโต อิทธูปเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐหัตถัง พรหมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจะโน ทินะทิเนสระเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุ ปัทถวานิ โมกขังสุขัง อธิคะเมโลเมยะนะโลสปัญญา มหาการุโนการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพะปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเล สักยานังสันทิวัตตะ วัฒโน เอวังตวังวิชโตวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปะราชิตะปัลลังเก สีเสปัทวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคปัตโต ปะโมทติ สุนักขัตตังสุมังคลังสุปตะสุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะ สุยิฏฐังพรหมาจาริสุ ปะทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขินัง ปะทักขินังมโนกัมมัง ปะนิทีเต ปะทักขินา ปะทักขินานิกัตวานะ ละพันตัตเถ ปะทักขิเน ภวะสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสตถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสตถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสตถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสตถิงกะโลนเตทะ วิหารมันทะเล เถลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สาลามิกาธนปาตี อุปาสกะสกา คามาจะเทสานิคมา จะอิสลา สัปปานะ ภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อัฏฐโวปาปติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจะ เต สัพเพติทุกขัสสะกะโลนตุสังขยัง ถาตุจิลังสตังธัมโม ธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมะโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมาจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปะเวเทเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิ ปาณิโน พุทธสาสเน สัมมาธารัง ปะเวชชันโต กาเลเทโว ปวัสสัน ปวัสสตุ วุฑฒีภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตรชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาตา เอตตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวะเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ